สาวดวงเฮงจุดประทัด 30,000 นัด แก้บนไอ้ไข่แถมได้เลขเด็ดลุ้นโชคกลับไป ดวงเฮงได้โชคจากไอ้ไข่วัดสนามชัย เดินทางมาจุดประทัด 30,000 นัด แก้บนแถมได้เลขเด็ดกลับไปเสี่ยงโชคงวด 17 มกราคม 65 ที่บริเวณวัดสนามชัย ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง พบนางสาวปิยณัฐ เจริญยิ่งอายุ 42 ปี ชาวจังหวัดนครสวรรค์ ได้โชคลาภไอ้ไข่ส่งท้ายปีเก่า 2564 พร้อมจุดประทัด 30,000 นัด และนำรูปปั้นไก่ชน 29 คู่ ขนมเปี๊ยะ 29 กล่อง น้ำแดง 29 ขวด โดยได้เลขปลายประทัด หมายเลข 30853 เตรียมนำไปเสี่ยงโชคงวดถัดไปสำหรับกระแสความเชื่อ ความศรัทธาไอ้ไข่วัดสนามชัย ที่ให้โชคลาภ โดยแต่ละวันมีชาวบ้านนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ ขอโชคลาภด้วยความศรัทธา หลังสมหวังดังปรารถนาพร้อมนำรูปไก่ชน ชุดทหาร หนังสติ๊กของเล่นต่างๆ จุดประทัดแก้บนกันเป็นจำนวนมาก ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์